ครับท่านผู้ชมฤดูการล่าหนูได้มาถึงแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับจะเป็นแถวบ้านผมเนี่ยก็คือเขาถึงฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับ ช่วงนี้หนูจะอร่อยนะครับ หรือว่าหนูจะแบบมีมันเอามาทำกับข้าวอร่อยมากนะครับ
มัน
หนูนาแถวบ้านแล้วก็สะอาดมากนะครับ จะเป็นตามทุ่งนาแบบนี้เลยท่านผู้ชมนะสวยๆนะครับนะช่วงนี้นะครับ ต้องแบบนี้เลยท่านผู้ชมหน้าไม้เล็งหนูยิงหนูแล้วกันนะ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่ครับตัวใหม่ล่าสุดของเราตัวนี้นะครับจะทำลายมาให้นะครับโอ้โหโคตรสวยเลย แล้วก็คั่นอะคริลิกนะครับกรงไก เอฟ แมน อลูมิเนียมไดดำนะครับทำสีดำไกเซตสแตนเลสนะครับระบบใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นระบบเขาเรียกว่าระบบอ่าแบบหนืดนะท่านผู้ชมไม่มีสปริงนะครับส่วนมากถ้ามีสปริงใช้ไปสักพักหนึ่งมันจะมีปัญหาเวลาสปริงมันอ่อนหรือว่าสปริงมันขาดนะครับลูกดอกเป็นเจ็ดสิบห้าเซนนะครับตัวหน้าไม้ตัวนี้นะครับหน้าไม้ยิงหนูนะครับหรือว่าผายิงหนูตัวนี้จะอยู่ที่เก้าสิบเซนนะครับ
ใช่ ยาวเก้าสิบเซน
ยางแถมหนึ่งเส้นนะครับมียางให้สองระบบนะครับท่านผู้ชมจะไปใส่อ่ายางเอาเอาเอาเป็นเส้นแบบนี้ร้อยเข้าไปนะครับนะผูกหัวแต่ว่าส่วนตัวผมนะครับจะแถมเป็นแบบผูกหัวไปให้นะครับตัวนี้จะถนัดมากกว่าแล้วกันแต่ว่าบางคนก็ชอบนะครับตัวนี้นะครับจะรองรับแบบว่าท่านผู้ชมไปใส่ยางพวกยางพม่าก็ได้นะครับพวกเส้นละสิบห้าบาทเส้นละห้าบาทสิบบาทแถวบ้านนะครับนะตัวนี้จะเป็นไม้ประดู่ทั้งลำนะครับสวยๆเลยท่านผู้ชมนะครับ
อื้อหือ คัดลายให้อย่างดี
นะท่านผู้ชมทุกกระบอกนะครับเราจะคัดลายให้อย่างดีนะครับตัวนี้นะครับภาพลักษณ์ก็เวลาเล็งก็จับมือเดียวได้นะครับเบาน้ำหนักเบากระทัดรัดนะครับถ้าสมมุติว่าไปเขาเรียกว่าไปแอลหนูนะครับตอนกลางคืนก็สามารถยิงแบบว่าบางทีหนูหนูมันเข้ามาประชิดตัวก็มันสั้นดีอะกระทัดรัดนะครับยิงประมาณเมตรสองเมตรก็โอเคเลยตัวนี้นะครับเปิดราคาไปที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะครับตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะคิวยาวแล้วตอนนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมโพสต์ลงไปอีกโซเชียลหนึ่งนะครับก็ถือว่าปังอ่ะท่านผู้ชมนะครับมาเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับนี่จำลองนะจำลองนะนี่อ่ะวางครับก็ประมาณถ้าจังหวะที่ใช้จริงๆก็ไม่เกิน สองสาม เมตรอ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูก่อนอื่นนะครับใส่ลูกดอกเข้าไปขึ้น safe นะครับขึ้น safe ทุกครั้งนะครับนี่ตัวนี้จะเป็นที่เกี่ยวยางนะครับผมทำมาให้อย่างดีเลยท่านผู้ชมอ่ะปลดยางออกก่อนนี่ปึ๊บข้ามหัวมาแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับ safe ตัวนี้นะครับควรขึ้นไว้ตลอดนะครับเพราะว่าจังหวะที่ที่ที่เราใช้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังเดี๋ยวขึ้นยางแป๊บนึงนะครับอ่ะวันชุดนี่พอขึ้นยางเสร็จแล้วนะครับเราขึ้น safe แบบนี้ใช่ไหมจังหวะที่เราจะใช้งานจริงๆจะยิงจริงๆก็เอาหัวแม่มือครับเกี่ยวเลยปั๊บนะครับอ่ะลง safe ครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูท่านผู้ชม โอ้เข้าหัว ไม่ได้ซ้อมนานแล้วเนี่ย <laughs> เข้าหูท่านผู้ชม
ถือว่าโดนครับ
อ่าถือว่าโดนถามว่ามันต้องซ้อมมาแหละท่านผู้ชมนะครับใกล้ไปก็ต้องซ้อมมาแหละครับผมบอกเลยว่า คุ้มอ่ะท่านผู้ชมนะสวยด้วยนะทำลายมาให้อย่างดีเลยคัดลายทุกตัวนะครับไม้ประดู่เบาแข็งแรงทนทานแล้วก็ใช้งานผมรับประกันเลยว่า ไม่ดียินดีคืนเงินท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับนี่เห็นไหมเวลาจังหวะเรายิงไปนะลูกดอกที่ผมพ่นสีสะท้อนแสงให้นะครับตัวนี้นะครับก็คือผมแนะนำเลยเวลาเราไปใช้นะครับจังหวะที่เรายิงแล้วลูกมันจมดินนะครับถ้าไม่ทำตูดลูกดอกให้มันสะท้อนแสงจังหวะที่เราส่องไฟไปจะมองไม่เห็นนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมรับประกันเลยมองเห็นแน่นอนนะครับอ่ะฝากไปด้วยท่านผู้ชม พันสองร้อยเก้าสิบเก้าจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะจ๊ะนะคัด ให้แบบสวยๆทุกกระบอกนะครับนะ สวยอ่ะท่านผู้ชมดูดิ จับก็จะทันรัดนะท่านผู้ชม ฝากไปด้วยครับ